ด่วนแจ้งประชาชนทั่วประเทศระมัดระวังกันด้วยนะคะ ซึ่งข้อมูลข่าวสารที่แอดมินจะนำมาแจ้งในวันนี้ ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกๆคน รีบฟังด่วน ใครไม่ฟังระวังพลาดแล้วอาจจะต้องมานั่งเสียใจภายหลังได้ค่ะ พบกับแอดมินและช่องสาระ108อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ทางช่องของเราก็มีข้อมูลข่าวสารสำคัญนำมาประชาสัมพันธ์แจ้งพี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะ สำหรับใครที่กำลังรอโครงการดีๆ โครงการคนละครึ่งพลัสอยู่ในตอนนี้ ต้องระมัดระวังตัวกันไว้ด้วยนะคะ ล่าสุดนะคะตำรวจไซเบอร์ออกมาเตือนภัย พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ ให้ระมัดระวัง ตอนนี้มีมิจฉาชีพผุดโครงการคนละครึ่งพลัส แต่ว่าเป็นโครงการคนละครึ่งพลัสปลอม เพื่อหลอกเอาข้อมูลส่วนตัว และหลอกให้ประชาชนกดลิงก์ดูดเงินค่ะ โดยล่าสุดนะคะ ทางตำรวจไซเบอร์เขาได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนประชาชน ให้ระวังมิจฉาชีพฉวยโอกาสช่วงลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งพลัสโดยหลอกให้ประชาชนกดลิงก์และลงทะเบียนจาก SMS หลอกขอรหัส OTP หลอกให้โอนเงิน สร้างเพจปลอมหลอกให้ลงทะเบียน หรือหลอกให้โหลดแอปอันตรายค่ะ ซึ่งทางพี่ๆตำรวจเขามีความห่วงใยพี่น้องประชาชนนะคะ เขาจึงได้ออกมาย้ำเตือนประชาชน หากใครไม่อยากตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ ให้ท่องจำให้ขึ้นใจนะคะว่า อันดับแรกเลย ห้ามกดลิงก์จาก SMS แปลกปลอมเด็ดขาด เพราะว่าโครงการของรัฐบาล เขาจะไม่มีนโยบายส่งลิงก์ทาง SMS ให้ประชาชนกด หรือโทรมาขอรหัส OTP หรือรหัสใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ เพราะการลงทะเบียนที่ถูกต้องของรัฐบาล จะต้องลงทะเบียนผ่านแอปเป่าตังเท่านั้นสำหรับกรณีที่เป็นประชาชนนะคะ และต้องลงทะเบียนผ่านแอปถุงเงินสำหรับร้านค้าค่ะ 2. ให้ระมัดระวังเพจปลอม หลอกให้ลงทะเบียน และหลอกให้โหลดแอปอันตรายค่ะ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเพจนั้นเป็นเพจจริงหรือว่าเพจปลอมนะคะสำหรับวิธีตรวจสอบว่าเพจนั้นเป็นเพจจริงหรือไม่นะคะ ให้สังเกตเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าข้างหลังชื่อเพจนะคะ เพราะว่ากลลวงของมิจฉาชีพส่วนใหญ่ตอนนี้นะคะ จะใช้วิธีการสร้างเพจปลอมขึ้นมา ล่อลวงให้ประชาชนลงทะเบียน หรือกดลิงก์ดูดเงินนะคะ ให้เราสังเกตดูนะคะว่าข้างหลังชื่อเพจและโปรไฟล์เพจมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าหรือไม่นะคะ ถ้าไม่มีก็ให้สันนิษฐานไว้เลยนะคะว่านั่นคือเพจปลอมแน่นอนค่ะ และ 3 ห้ามให้ข้อมูลส่วนตัวกับคนที่เราไม่รู้จักนะคะ เช่น เลขที่บัตรประจำตัวประชาชน วันเดือนปีเกิด รหัสพิน รหัสส่วนตัว รหัส OTP หรือข้อมูลเลขบัญชีธนาคาร ทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นความลับส่วนบุคคลนะคะ ห้ามให้ใครเด็ดขาด เพราะอาจจะโดนมิจฉาชีพหลอกเอาข้อมูลส่วนตัว ไปทำธุรกรรมที่ผิดกฎหมาย หรือทำให้สูญเสียทรัพย์สินเงินทองตามมาภายหลังได้ค่ะ และทางพี่ๆตำรวจเขายังได้ย้ำมาอีกนะคะว่า ทางรัฐบาลหรือทางธนาคาร ไม่มีนโยบายโทรหา หรือขอรหัสต่างๆ จากประชาชนนะคะ หากมีใครโทรหาและบอกว่าโทรมาจากธนาคาร หรือหน่วยงานของรัฐบาล แล้วขอรหัส OTP รหัส PIN หรือขอให้โอนเงิน ให้ท่านรู้ไว้เลยนะคะว่านั่นคือมิจฉาชีพ 100%ห้ามทำธุรกรรมต่างๆ ตามเด็ดขาดนะคะ ไม่งั้นคุณอาจจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพได้ค่ะ